ก้าวเอ้ย
แม่ป้า เด็กกระหลอกกลับเหรอ
มามาด้วยกันใช่ไหม
เออ
ฮะ
มาด้วยกัน
สอนน้องนิดนึง
ทำไม
ถ้าเริ่มหน้าช้าอย่างเงี้ยอนาคตไปไม่ไกลถ้าอยากไปไกลๆอย่างรับพี่พรอย่างเราอย่างทุกๆคนเนี่ยมันต้อง
ทำไง
นี่
เร็วๆอ่ะคล่องๆเอาเร็วๆคล่อง
แต่อยังมึงอะถ้าเจอไอ้นี่ร้องไอ้นี่ต้องร้องเลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
โถนะเอ๋อะ
ไหวหรือเปล่า
ให้หนูร้องเร็วๆได้ไงล่ะเป็นคนเขาหวานน่ะ
ไขลานก่อนลูก
แหม
นะ
มานี่เลยมานี่
นี่ เชื่อลุงเชื่อลุง
สู้เขาจากจากจากไปเลยลูกอีน้องร้องให้ฉับฉับฉับไปเลย
ไขลานก่อนไขลานก่อน
รู้สึกจะกลัวเขาเหรอมายืนตรงนี้
ชอบแม่ปัง เกียดกันเลย
นี่เอาแล้ววะ
ชอบบริโภ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ค
เออเออ
พี่หมี พี่หมี
โอ้โห
ดูสิ
ชอบชอบ
พี่หมีจ๋า
โอ้พี่หมี
พี่ก้าวเขาชี้หน้าหนูอ่ะ
นี่ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยลูกเล่นพื้นๆอย่างเธอเนี่ย สุดยอด
เป็นไงทักชมกันเองแล้วครอบครัวลง
หนูไม่ยอมนะพี่ก้าวเขาชี้หน้าหนูอ่ะ
เริ่มแรกกูว่ากูจะตัดสินใจอยู่เหล่าเดียวกันแล้วพี่พรพอพูดคำนี้กูแยกเหล่าเลย
นี่พี่หมี หมีจ๋า พี่หมีก็เลือกเอานะของเก่าของใหม่เลือกใครอะ
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้น้องเมียยอมไม่ได้
อ้าว
ของเก่านะมันลายครามแล้วลูก
จับแม่ปัง ดีดกระโหลก ชอบบริโภคตัวผู้ ชอบเสียงไทยหาคู่
อายนะ
อย่าไปยอมนะ
ไม่นึกเลยจะปาดคอน้องลาย
ออกจากโอ วิ่ง เอา เราจะอบ ปะปา โดนน่ะเป็นม้า ตัวเต็ง จะวิ่ง ก็เก่งจะแข่งก็เก่ง
อุ้ยโบ
เป็นม้าเก่ง ตัวเก่า
อ่าโอ้โห
สุดฤดี เราขอไทย ไม่ใช่ม้าไทยเป็นม้าเทศ
ใช่เหรอ
มานอก
ดูถูกเราดูสิ
มาเทศมันวิ่งดีนะ
ใครเอาไปแข่ง ก็คงจะเข็ด บอกดังๆสิไม่ได้ยิน
นั่นไง ไม่นึกเลยว่าน้องก้าว น้องก้าวจะเลี้ยงพายกระซิบ
ไอ้ไอ้บ้าไม่ใช่พายกระซิบ
เราอยู่ตรงนี้แหละ
คนของเขา
ตายแล้วบอกได้โกรธมึงไม่เป็นซะเองเลยนะเตะ
ทั้งเวลทั้งพลิกไม่เข้า อะไรนะ บอก อะไรอะไร อะไรอ่ะ อ่ะบอกกัน อ๋อ เนี่ยยังน่าเอ็ดอะมาแบบ ต้องไป ที่แฟบนอนฟัง
โอ้โหเป็นไงเป็นไงพี่ดีใจ
อ้าวดูแก้หน้าแก้หน้าเลยแก้หน้าเลย